วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาทำกับข้าวค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะมาผัดแตงโมกินนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนไม่รู้จะกินกับข้าวอะไรแล้ว โอ้ร้อนจริงๆช่วงนี้แม่ผึ้งจะผัดใส่ไข่เนาะ แม่ผึ้งตอกไข่ใส่3ใบนะ ผัดแตงโมใส่ไข่ แม่ผึ้งจะหั่นแตงโมเป็นชิ้นขนาดนี้นะคะ บางๆเนาะ ก็จะมีเมล็ดบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวแม่ผึ้งจะเลือกเอานะคะ ใส่แตงโมลงไปเลย อาจจะมีเม็ดลงไปบ้างนะ เดี๋ยวค่อยเก็บออก ช่วงนี้โอ้ร้อน กินอะไรก็ไม่อร่อยข้าว ไม่ค่อยหิวอ่ะ อยากกินแต่น้ำ แม่ผึ้งก็ได้ใส่แตงโมลงไปแล้วนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำนะ เพราะว่าแตงโมเขามีน้ำ ก็จะมีเม็ดลงไปบ้างนะคะ เห็นก็เก็บออกเนาะ เครื่องพริกแกงก็จะมีแค่กระตำกระเทียมอย่างเดียวเลย แม่ผึ้งไม่ได้ใส่พริกนะคะ เมื่อเย็นแม่ผึ้งก็ทำกับข้าวไม่มีพริกเนาะไม่กินพริกแล้วรู้สึกว่ามันร้อนอะ อยากกินแบบจืดๆเนาะทำไข่ตุ๋นไข่เจียวไปอย่างนั้นปรุงรสแค่รสดีนิดหน่อย ผงชูรสนิดนึง น้ำมันหอย ซอสหมด ซอสก็หมด น้ำปลานิดหน่อยเนาะถ้ามีซอสก็ใส่ซอสด้วย นิดหน่อยนะคะ ระวังเค็ม น้ำตาลไม่ต้องเนาะเพราะว่าแตงโมเขาหวานอยู่แล้ว นึกอยากกิน <laughs> หวานๆเนาะ เหนื่อยกับอากาศร้อนนะเพื่อนๆช่วงนี้โอ้ร้อนจริงๆ ผักอะไรที่ปลูกเอาไว้ก็เช้า ทำงาน ในร่มก็ยังร้อนเนาะ อ้าวไปหมดเลยเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกสักที ผัดแตงโมจ้าแตงโมซื้อแล้วก็เขาไม่ค่อยแดงเนาะ แม่ผึ้งก็เลยนำมาผัด ใส่ไข่ เท่านี้ก็เสร็จแล้วเนาะชิมรสก่อน โอเค ได้ละ เสร็จแล้วค่ะผัดแตงโมของเรา ถ้าให้ดีก็เติมน้ำตาลนิดหน่อยเนาะ ตอนแรกแม่ผึ้งว่าจะไม่ใส่น้ำตาลเนาะแต่น้ำแกงอ่ะน้ำผัดเขาออกเค็มหน่อยนะคะ เราต้องตัดน้ำตาลนิดหน่อยเนาะแต่ตัวแตงโมเขาหวานอยู่แล้วนะคะ ตัดหวานนิดหน่อยเนาะ ให้กลมกล่อมนะคะ ผัดแตงโมจ้าเพื่อนๆ มา เสร็จแล้วค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรจริงๆ ค่ะ หาแนวกินบ่เจอเลยพี่น้อง จักสิกินอีหยัง <laughs> ผัดแตงโมใส่ไข่ มา ป๊าด เต็มจานอะเนี่ย มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันจ้า เอามีเมล็ด มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อน